สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ Theerapoj Neuro แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมอง วันนี้ก็มาพูดเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ ผู้ป่วยมักจะถามเสมอว่าเวลาทานยาละลายลิ่มเลือดแล้ว เวลาตรวจเลือดเนี่ยจะมีเกล็ดเลือดต่ำหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีภาวะซีดไหม อันนี้ก็ต้องเฉลยเลยนะครับว่าเมื่อผู้ป่วยรับประทานยาละลายลิ่มเลือด จะไม่เห็นเกล็ดเลือดต่ำ จากผลเลือด แล้วก็จะไม่เห็นภาวะซีดด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีภาวะเลือดออกอะไร ที่มาที่ไปเนี่ย มันเกิดกลไกยังไงเนี่ยเดี๋ยวหมอจะอธิบายโดยละเอียดให้ฟังนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องอธิบายก่อนว่าคำว่ายาละลายลิ่มเลือดที่ผู้ป่วยทานเนี่ย มันเป็นคำศัพท์ที่ กำกวมนิดนึง เพราะว่าในทางการแพทย์เนี่ยยากลุ่มนี้ประกอบด้วยยาทั้งหมด 3 ชนิดนะครับ ยา 3 ชนิดนี้ชนิดแรกคือเขาเรียกว่ายาต้านเกล็ดเลือดนะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยพวกแอสไพริน โคพิโดเกล หรือพลาวิก หรือว่าซิลอสซอลหรือพรีทาวนะครับ กลุ่มนี้ต้านการทำงานของเกล็ดเลือดนะครับ ชื่อมันก็บอกอย่างนั้นอยู่แล้ว กลุ่มที่ 2 ชนิดที่ 2 ก็คือยา ต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับ ก็คือ ไม่ให้เลือดมันแข็งตัวได้ง่ายๆนะครับ ก็เมื่อก่อนเราก็จะได้ยินบ่อยยาชื่อวาฟารินนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมียากลุ่มใหม่อีกสัก 4-5 ตัว เช่นหมอพูดเร็วๆ เช่น apixaban หรือ Eliquis นะครับ rivaroxaban นะครับ หรือว่า Xarelto Lixiana หรือว่า edoxaban แล้วก็ Pradaxa นะครับ อันนี้เป็นยากลุ่มเดียวกันกับวาฟาริน แต่ว่า มีการพัฒนาให้ทันสมัยขึ้น ออกฤทธิ์ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ควบคุมระดับยาได้ง่ายขึ้น อันนี้หมอเคยพูดไปในคลิปก่อนๆแล้ว ส่วนชนิดที่3เนี่ยคือยาสลายลิ่มเลือด ซึ่งโดยมากเนี่ยจะไม่ใช่ยากิน จะเป็นยาฉีดตอนที่เป็นอัมพฤกษ์แล้วมาโรงพยาบาลภายใน 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ หมอก็เคยพูดไว้แล้วเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเมื่อคุณหมอพูดว่า ทานยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดของชนิดแรกหรือชนิดที่2เสมอนะครับ คราวนี้ ต้องบอกว่าชนิดแรกหรือชนิดที่2เนี่ยโดยเฉพาะยาชนิดแรกที่บอกว่ายาต้านการแข็งตัวของเลือดเนี่ย ประสิทธิภาพของมันเนี่ยไม่ได้ทำให้จำนวนเกล็ดเลือดลดลง แต่มันทำให้การทำงานของเกล็ดเลือดเนี่ย ทำงานน้อยลงนะครับ ก็จะทำให้เมื่อเลือดออกเนี่ยเลือดจะหยุดยาก เพราะว่าเกล็ดเลือดมันไม่ยอมทำงานเพื่อหยุดเลือดนะครับ แต่อย่างที่หมอบอกคือมันลดในแง่ของ การทำงานหรือฟังก์ชันของเกล็ดเลือด แต่มันไม่ได้ลดปริมาณนะครับของจำนวนเกล็ดเลือด ฉะนั้นเมื่อตรวจเลือดแบบปกติเนี่ยจะเห็นว่าจำนวนเกล็ดเลือดเนี่ย ยังมีจำนวนเท่าเดิม ไม่ได้มีภาวะที่เกล็ดเลือดต่ำแบบน่ากลัวอย่างนั้นนะครับ ฉะนั้นรับประทานยากลุ่มนี้ ตามที่แพทย์สั่งเนี่ยสบายใจได้นะครับ ส่วนยาต้านการแข็งตัวของเลือดเนี่ยแน่นอนมันไม่ได้ยุ่งกับ เกล็ดเลือดการทำหรือจำนวนหรือแม้แต่การทำงานของเกล็ดเลือดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าชื่อมันบอกว่าเป็นยา ต้านการแข็งตัวของเลือด มันไม่ได้ไปยุ่งกับเกล็ดเลือดนะครับ ส่วนมันจะทำให้ซีดหรือเปล่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่ามีเลือดออกหรือเปล่านะครับ แน่นอนถ้ามีแผลมีเลือดออกในทางเดินอาหาร มีจ้ำเลือดเนี่ยมันจะทำให้ เลือดมันหยุดยาก ถ้าเลือดออกแล้วจะหยุดยากนะครับ แต่ตัวมันเนี่ยไม่ได้มักจะทำให้เลือดออกนะครับ หมายถึงว่าถ้ามีเลือดออกเมื่อไหร่ด้วยเหตุต่างๆเนี่ยมันจะแค่หยุดยากเฉยๆนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นตัวมันเองเนี่ยไม่ได้ทำให้ผู้ป่วยซีดนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยไม่ได้มีเลือดออกอะไรนะครับนั้นก็ถือว่าน่าจะสบายใจได้นะครับ ในจุดหนึ่งว่าหมอมาบอกแล้วว่า เวลาที่ตรวจเลือดเนี่ยจะไม่เจอว่าผู้ป่วยมีเกล็ดเลือดต่ำหรือว่าเวลามีภาวะซีด ถ้าเกิดทานรับประทานยากลุ่มทั้งหมดเลย หรือว่าเรียกรวมๆว่ายาละลายลิ่มเลือดก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะได้เข้าใจ ตรงกันนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูล